เพื่อนๆคะเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะว่ากินยาคุมฮอร์โมนแบบฮอร์โมนรวม 28 เม็ดนะคะ แต่กินหมดแผงละทำไมประจำเดือนยังไม่มาจะทำอย่างไรดีคะ ก็ปัญหานี้นะคะ ปัญหาการที่ประจำเดือนไม่มาอย่างเป็นปกตินะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะวุ่นวายว้าวุ่นหัวใจของผู้หญิงเราเช่นกันนะคะ เมื่อท่านกินยาคุมแบบ 28 เม็ดแล้วนะคะ ปกติแล้วนะคะ ยาคุมแบบ 28 เม็ดนะคะ อันนี้นะคะ มันจะมีแถวข้างบนเนี่ยค่ะ สีเหมือนกันนะคะ อันนี้คือมีฮอร์โมนอยู่เท่ากันทุกเม็ดนะคะ ส่วนแถวข้างล่างนะคะ เป็นเม็ดที่สีแตกต่างกันนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ประจำเดือนเพื่อนๆก็มักจะมาในช่วงที่มันเป็นสีที่แตกต่างกันกับเพื่อนนะคะ นั่นก็คือถ้าสมมติว่าเป็นแบบ 21 เม็ดก็จะหยุดเอง 7 วันใช่ไหมคะ 7 วันจำได้เนาะ 7 วันที่เคย ให้ความรู้กับเพื่อนๆมานะคะ หยุดเอง 7 วัน ถ้าเป็นแบบ 28 เม็ดก็ไม่ต้องหยุดนะคะ กินหมดแล้วประจำเดือนก็จะมาในช่วงที่สีแตกต่างกันกับเพื่อนนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่า กินยาหมดแผงเป็นแบบ 28 เม็ดละ ยังไงประจำเดือนก็ยังไม่มานะคะ สิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องทำนะคะ ก็คือลองคิดทบทวนดูสิคะว่าตัวเองกินยาตรงเวลาไหม คำว่าตรงเวลาในที่นี้นะคะ ไม่เอานะ ที่บอกว่าเรากินก่อนนอนนะ ก่อนนอนทุกคืนเลย ถามว่า มีคืนไหนไหมที่ท่านนอนไม่ตรงเวลา คือคนเราเนี่ยปกติแล้วเราไม่สามารถบอกได้หรอกใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เราเข้านอนแล้วเราจะหลับเลย เข้านอน4 ทุ่มก็หลับ4 ทุ่มเลย มันก็ไม่ใช่เนาะ บางทีก็ไปเล่นเฟซเล่นไลน์อะไรกันต่ออีกสักนิดนึง พอง่วงง่วงนอนขึ้นมาก็ไปกินยาคุมซิ แล้วเดี๋ยวก็หลับละ บางคนดูซีรีส์เพิ่มไปหน่อย จบซีรีส์ไปตี 2ก็กินยาคุมแล้วก็นอนละกันก่อนนอนของฉัน คำว่าตรงเวลาในการกินยาคุมนะคะ ก็คือท่านควรจะระบุไปเลยนะคะว่าท่านจะกินยาคุมกำเนิดตอนกี่โมง ส่วนบางท่านนะคะ ถามว่าตอนกลางคืนเนี่ยนอนไม่เป็นเวลาจะมากินช่วงกลางวันได้ไหม ได้ค่ะ ขอให้กินให้ตรงเวลา เวลาในที่นี้คือ เจาะจงไปเลยนะคะ อย่างเช่น เที่ยงวันก็ 12 นาฬิกาให้กินเลยนะ ประเด็นที่2ก็คือ ท่านลืมกินยาคุมกำเนิดบ้างไหม แล้วหลังจากลืมกินแล้วทำอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องทบทวนคิดเอานะคะว่าที่ผ่านมาในรอบ1เดือนเนี่ยตัวเองเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันที่3นะคะก็คือ แผงที่ท่านกินเนี่ยค่ะมันเป็นแผงที่เท่าไหร่นะคะ บางท่านนะคะการเริ่มกินยาคุมใหม่ภายในประมาณ3แผงแรกอะค่ะประจำเดือนอาจจะค่อยๆปรับนะคะฉะนั้นก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราบอกเป๊ะก็ได้นะคะก็เดี๋ยวถ้าเขาปรับให้เป็นรอบปกติของเขาแล้วเขาก็มักจะมาในช่วงเม็ดที่ไม่ใช่ฮอร์โมนนั่นเองนะคะ อย่า คิด อย่าเครียดเพียงคนเดียวนะคะหากท่านมีปัญหาเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพนะคะเชิญท่านเดินเข้ามาหาเราในร้านได้เลยนะคะเราจะค่อยๆคิดกันทีละนิดทีละนิดนะคะอย่าคิดเองนะคะเพราะท่านอาจจะทำให้ เกิดความเครียดโดยใช่เหตุนะคะคิดไป ดู บทความในพันทิปเอ่ยใครก็ไม่รู้มาตอบท่านใช่ไหมคะแต่หากท่านเดินเข้ามาหาเราอะค่ะ อะไรที่เราสามารถตอบท่านได้นะคะเราก็จะตอบแบบ มีหลักฐานนะคะซึ่งสามารถอ้างอิงทางหลักการวิชาการได้นะคะแต่อันไหนที่เราไม่แน่ใจนะคะเราก็จะตอบเป็นลักษณะให้คำแนะนำนะคะแล้วจะแจ้งสิ่งที่ชัดเจนให้ท่านทราบอีกทีในภายหลังนะคะฉะนั้นมีอะไรก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะเข้ามาคุยกันได้นะคะค่ะสรุปนะคะหากท่านกินยาฮอร์โมนแบบ28เม็ดนะคะแล้วประจำเดือนไม่มานะคะกินหมดแล้วประจำเดือนก็ยังไม่มานะคะท่านก็ควรจะต้องทบทวนว่าตัวเองลืมกินยาไหมกินยาตรงเวลาหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะคะค่ะท่านใดนะคะไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพจากเราเฌอเอมเภสัชนะคะอย่าลืมไปกดไลค์เพจนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ